ครับกับสวัสดีท่านอาจารย์วันนอร์อาจารย์ปริญญาพี่อดุลตัวแทนฝั่งรัฐบาลพี่สมคิดท่านสุภชัยท่านจตุรงค์อาจารย์ชัชชาติแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านครับ ก่อนอื่นผมอยากจะ บอกทุกๆท่านนะครับในฐานะที่อาจจะเป็นตัวแทนของคนอีกหนึ่งรุ่นผมเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับผ่านการปฏิวัติรัฐประหารมาสามครั้งก็คือในปี สามสี่ สี่เก้า ห้าเจ็ด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจำความได้ผมเพิ่งจำความได้ในปี สี่เก้า นะครับที่ทำให้ตัวผมเองก็รู้สึกไม่เข้าใจ ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สี่เก้า นะฮะที่ผมไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในสังคมไทยว่าทำไมประเทศไทยในขณะนั้นยังต้องมีการปฏิวัติรัฐประหารอีก แต่หากย้อนไปในปี สามห้า ที่เกิดเหตุการณ์นองเลือดนะครับต้องนำเรียนตามข้อเท็จจริงว่าผมเองอาจจะยังไม่ได้จำความได้ไม่ได้อยู่ร่วมในเหตุการณ์ ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์ปริญญาได้บอกไว้นะครับว่าการสร้างอนุสรณ์สถานการจัดงานรำลึกแบบนี้ขึ้นทุกๆปีสิ่งหนึ่งก็เพื่อย้ำเตือนนะครับแล้วก็ส่งมอบเมล็ดพันธุ์การปลูกฝังประชาธิปไตยการถอดบทเรียนให้กับอนุชนคนรุ่นถัดๆไปซึ่งตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันที่เพิ่งเข้ามาร่วมเดินทางบนเส้นทางทางการเมืองในช่วง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมานี้ ทุกท่านครับสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความสำคัญ นะครับนอกเหนือจากสิ่งที่เราพูดมาแล้วหลายๆปี ไม่ว่าจะเป็นการหยุดยั้งไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงการหยุดยั้งวงจรอุบาทการปฏิวัติรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปกองทัพเอากองทัพอยู่ใต้รัฐบาลพลเรือนเอากองทัพออกจากการเมือง รวมถึงควรจะต้องมีการนำตัวคณะปฏิวัติเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อทำให้ประเทศนี้หลุดออกจากหลุมดำของการขาดความรับผิดรับชอบคนที่กระทำความผิดย่อมต้องถูกลงโทษในประเทศนี้ผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ถึงจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเดินหน้ากระบวนการประชาธิปไตยได้ นอกเหนือจากเรื่องของรัฐธรรมนูญที่เราเองก็เรียกร้องมาตั้งแต่ปี สามห้า จนถึงปัจจุบันที่เราก็ยังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่ถูกสืบทอดอำนาจมีกลไกต่างๆมาจากคณะปฏิวัติรัฐประหาร สิ่งต่างๆที่ผมได้บอกมาครับผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เป็นข้อเรียกร้องคลาสสิก ที่เราเรียกร้องกันมาหลายสิบปีแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเตรียมมาพูดในวันนี้เป็นพิเศษนะครับเป็นคำพูดจากในรุ่นสมัยของผมและผมอยากจะส่งทอดเมล็ดพันธุ์ต่างๆไปยังรุ่นสมัยถัดๆไปเช่นเดียวกันจะค่อนข้างสอดคล้องกับสิ่งที่อาจารย์ชัชชาติได้นำเรียนไว้เมื่อสักครู่นะครับก็คือสิ่งที่น่ากลัวกว่าการปฏิวัติรัฐประหารก็คือในเรื่องของต้นทุนของประชาธิปไตยของประเทศนี้ที่เราไม่สามารถเสียไปได้อีกก็คือความเชื่อมั่นศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งต่อการเมืองในระบบรัฐสภา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้เลิกเชื่อมั่นศรัทธาต่อคำว่าประชาธิปไตยผมเชื่อว่านั่นคือจุดจบของประเทศนี้ที่เราจะไม่สามารถปลูกต้นไม้ประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นมาในประเทศนี้ได้อีก ทุกท่านครับในงานวันนี้ผมขออนุญาตนำเรียนตามข้อเท็จจริง นะครับจากสิ่งที่เกิดมาเมื่อสองปีที่ผ่านมา การลงคะแนนเสียงของประชาชนคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สะท้อนผ่านการใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้ง ได้เลือกตั้งให้กับพรรคการเมืองนะครับ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้เป็นพรรคการเมืองที่สืบทอดอำนาจมาจากคอสอช.แต่เราเองก็ต้องช่วยกันขบคิดช่วยกันตั้งคำถามนะครับว่าหน้าตาของโฉมหน้าบริบททางการเมืองปัจจุบันนะครับรวมถึงรัฐบาลในปัจจุบันนั้นสะท้อนเสียงเจตจำนงของประชาชนจริงแท้แล้วหรือไม่ อันนี้ผมอยากให้ทุกๆท่านนะครับในฐานะที่เป็นนักต่อสู้มาในอดีตส่งมอบเมล็ดพันธุ์ความเป็นประชาธิปไตยให้กับรุ่นผม ช่วยกันขบคิดและถอดบทเรียนว่าต่อไปนะครับเราจะทำอย่างไรที่ช่วยปกป้องเชิดชูศรัทธาของประชาชนต่อประชาธิปไตยให้ดำรงอยู่ต่อไป เมื่อสักครู่อาจารย์วันนอร์ก็ได้นำเรียนไปบางอย่าง นะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่จะทำให้ประชาชนยังคงเชื่อมั่นศรัทธา นะครับต่อคำว่าประชาธิปไตยให้ดำรงอยู่ต่อไปก็คือการที่เราจะประพฤติตัวแบบใดให้เป็นแบบอย่าง ต่อเยาวชนในรุ่นถัดๆไปต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทำอย่างไรให้ประชาชนเชื่อมั่นได้ว่านักการเมืองนะครับช่วยที่จะ พูดสัญญาอะไรกับประชาชนไว้ก็ดำเนินการแบบนั้นทำอย่างไรที่การเข้าสู่อำนาจเส้นทางทางการเมืองนะครับเราทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมทำอย่างไรที่จะทำให้นักการเมืองเป็นปากเป็นเสียงต่อสู้เรียกร้องแทนประชาชนนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ตัวผมเองก็จะให้คำมั่นสัญญากับทุกๆคนนะครับในสิ่งที่ผมเองก็ได้รับส่งมอบเมล็ดพันธุ์นะครับจากพี่ๆนักการเมืองหลายๆท่านอันนี้ผมนำเรียนตามข้อเท็จจริงนะครับทราบว่าบริบททางการเมืองก็มีเหตุผลหลากหลายแต่ต้องขอบคุณนะครับหลายๆท่านที่นั่งอยู่แถวหน้าผมเองก็เคยได้เข้าไปพบปะพูดคุยมาในอดีตรวมถึงท่านอาจารย์วันนอร์ด้วยนะครับหลายๆคนก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับที่ มีโอกาสได้พูดคุยกับผมเมื่อไหร่ก็จะมอบข้อคิดดีๆให้หลายๆครั้ง ดังนั้นวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ขอเรียกร้องนะครับทุกๆท่านอะไรมากไปกว่าการที่ช่วยกันนะครับดำรงตนให้เป็นแบบอย่างนะครับแล้วก็ปกป้องเชิดชูศรัทธาความเป็นประชาธิปไตยต่อประชาชนให้ดำรงอยู่ต่อไปนะวันนี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำสดุดีแก่วีรชนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ ทุกท่านครับสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความสำคัญ นะครับนอกเหนือจากสิ่งที่เราพูดมาแล้วหลายๆปี ไม่ว่าจะเป็นการหยุดยั้งไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงการหยุดยั้งวงจรอุบาทการปฏิวัติรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปกองทัพเอากองทัพอยู่ใต้รัฐบาลพลเรือนเอากองทัพออกจากการเมือง รวมถึงควรจะต้องมีการนำตัวคณะปฏิวัติเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อทำให้ประเทศนี้หลุดออกจากหลุมดำของการขาดความรับผิดรับชอบคนที่กระทำความผิดย่อมต้องถูกลงโทษในประเทศนี้ผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ถึงจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเดินหน้ากระบวนการประชาธิปไตยได้ นอกเหนือจากเรื่องของรัฐธรรมนูญที่เราเองก็เรียกร้องมาตั้งแต่ปีสามห้าจนถึงปัจจุบันที่เราก็ยังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่ถูกสืบทอดอำนาจมีกลไกต่างๆมาจากคณะปฏิวัติรัฐประหาร
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า